ย้อนหลังไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งโครงการหลวง เพื่อพระราชทานชีวิตที่ดีขึ้นแก่ชาวเขา โดยเริ่มจากการวิจัยหาพันธุ์พืชเขตหนาวทดแทนฝิ่น ลดการทำลายป่าต้นน้ำลำธาร คนบนพื้นที่สูงได้รับพระราชทานความช่วยเหลือด้วยการเข้าใจเข้าถึง นำมาสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ราษฎรชาวเขาได้ปรับเปลี่ยนชีวิตจากการปลูกฝิ่นเป็นพืชเขตหนาว คุณภาพชีวิตจึงดีขึ้นโดยลำดับ ปัจจุบัน พื้นที่ปฏิบัติงานของมูลนิธิโครงการหลวงประกอบด้วย สถานีวิจัย สี่ แห่ง และศูนย์พัฒนาโครงการหลวง สามสิบห้า แห่ง ณ หมู่บ้านหนองหอย ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่เขาสลับซับซ้อน ต้นน้ำแม่แรมและแม่สา เป็นที่ตั้งของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอย หนึ่งในพื้นที่ส่งเสริมของมูลนิธิโครงการหลวง ในอดีต ผู้คนเหล่านี้ประกอบอาชีพปลูกฝิ่น ถางป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอย ความเป็นอยู่ลำบากและยากจน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรหมู่บ้านหนองหอยเป็นครั้งแรก พระราชทานพระราชทรัพย์เพื่อการก่อสร้างอาคารเรียนและบ้านพักครู จากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินเพื่อทรงเยี่ยมอีกหลายครั้ง กระทั่งการเสด็จเยี่ยมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จึงทรงทราบว่าราษฎรยังมีความเป็นอยู่ยากจนและปลูกฝิ่น จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอย เพื่อส่งเสริมอาชีพ และเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเยี่ยมเยียนราษฎรและติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอย ปัจจุบัน ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอย ดำเนินงานภายใต้แผนยุทธศาสตร์ดังนี้ ในการดำเนินงานวิจัย ได้มีการวิจัยปรับปรุงพันธุ์พืชและสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลผลิต รวมทั้งจัดทำแปลงทดสอบสาธิตการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ เพื่อเป็นจุดเรียนรู้แก่เกษตรกร การดำเนินงานส่งเสริมอาชีพนั้น ได้เน้นการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชเลี้ยงสัตว์แบบประณีตภายใต้มาตรฐานอาหารปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังดำเนินการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตด้วยเทคโนโลยี พัฒนาและแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่า รวมทั้งส่งเสริมการอนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบทอดวัฒนธรรมชนเผ่า เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งสู่เป้าหมายชุมชนพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน จึงมีการส่งเสริมให้ชุมชนดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาสุขอนามัยและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านยาเสพติด พัฒนาเยาวชนและเกษตรกรผู้นำรุ่นใหม่ มุ่งสู่การเป็นชุมชนคาร์บอนต่ำ พร้อมทั้งยังเป็นสถานที่ฝึกประสบการณ์และเผยแพร่ความรู้ แก่นักเรียน นักศึกษา เกษตรกร และผู้สนใจทั่วไป ในด้านสิ่งแวดล้อม นอกจากการจัดการพื้นที่เกษตรในระบบอนุรักษ์ดินและน้ำแล้ว ยังมุ่งเน้นการใช้ชีวภัณฑ์ ลดและควบคุมการใช้สารเคมี เฝ้าระวังการปนเปื้อนมลพิษในสิ่งแวดล้อม รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมเพื่อดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน พืชผลจากแปลงเกษตรกร ได้ผ่านกระบวนการจัดการคุณภาพหลังการเก็บเกี่ยวในโรงคัดบรรจุของศูนย์ ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัย ก่อนส่งต่อไปยังศูนย์ผลิตผลโครงการหลวง และกระจายไปยังกลุ่มผู้บริโภค เพื่อนำไปสู่องค์กรที่มีความยั่งยืน จึงได้มีการพัฒนาทั้งระบบปฏิบัติงานและศักยภาพของบุคลากร บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยราชการเพื่อพัฒนาปัจจัยโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ ดำเนินกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับชุมชนและหน่วยงานในการทำความดีเพื่อสังคม ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ด้วยพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มูลนิธิโครงการหลวงจึงสืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อสร้างชุมชนให้เติบโตต่อไปอย่างมีคุณภาพ เป็นชุมชนที่มีสุข สมดุลทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน